สวัสดีทุกคนนะคะ แป้ง Journey นะคะ ตอนนี้นะคะแป้งอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วก็วันนี้คิดว่าจะเข้าไปเดินเล่นในเมืองกับเพื่อนนะ ส่วนวันนี้อากาศข้างนอกนะคะ ค่อนข้างโอเคเลย แต่เห็นแดดออกแบบนี้นะทุกคน 3-5 องศา แต่ว่าช่วงบ่ายๆก็อากาศน่าจะอุ่นขึ้นนะคะอันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานแล้ว เมื่อวานแบบ 1-3 องศาเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะไปเดินเล่นในเมืองสักนิดนึงนะ พูดถึงเมืองอัมสเตอร์ดัมดีกว่า เรียกว่าเป็นหนึ่งในเมืองนะคะ ที่แป้งชอบที่สุดนะคะ ตั้งแต่เคยบินมาเลย แล้วแป้งก็จะ request flight มาที่นี่บ่อยมากๆนะคะ เพราะว่าที่นี่อ่ะผู้คนค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วก็บรรยากาศในเมืองดีมากนะคะ ชิลมากเนาะ เป็นหนึ่งในเมืองในยุโรปที่เรารู้สึกว่าเออ ไม่ได้น่ากลัวมาก ที่นี่ก็ถามว่ามีไหมพวก pickpocket ล้วงกระเป๋ามีค่ะ แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวเท่ากับ ประเทศยุโรปอื่นๆนะคะ แล้วก็คนที่นี่ค่อนข้าง nice นะคะ ก็เดี๋ยวแป้งจะถ่ายบรรยากาศในเมืองมาให้ชมกันนะคะ ไปก่อนนะคะ แฟชั่นวันนี้นะคะก็เป็นชุดนวมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นจีนส์แต่ว่าข้างในมีHeattech นะคะ ถุงเท้าคอยาว จริงๆ ถ้าใส่บูทอะมันจะอุ่นกว่านี้นะทุกคน แต่ว่าแป้งขี้เกียจแบกมาหลายคู่นะคะ แล้วก็กระเป๋าคารินใบเดิมค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกัน ตอนนี้อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลนะคะ ก็เป็นสถานีหลักของเมืองอัมสเตอร์ดัม เราเดินไปในเมืองกัน ตอนนี้ในเมืองอากาศดีนะคะ แดดออก อุณหภูมิประมาณ 7 องศาแล้ว ตอนเมื่อเช้า 3 องศากว่าๆ คนไม่เยอะมากวันนี้วันจันทร์ แต่ว่าร้านบางร้านก็ปิด อันนี้เขาบอกว่าเป็นเฟรนช์ฟรายที่อร่อยที่สุดในอัมสเตอร์ดัมนะคะ คนก็จะเยอะแบบนี้จริงๆ คนเยอะกว่านี้อีกถ้าเป็นวันอื่น แต่จริงๆอ่ะมันมีร้านอื่นที่อร่อยอีก เนี่ยที่นี่เขาก็จะมีเห็นไหมเป็น Dutch Pancake Master อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นี่เขาก็จะเดินทางนะคะ หลักๆก็จะมีจักรยานรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รถไฟฟ้าก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นรถรางเป็น tram ข้างหน้านู้นก็จะเป็นห้างนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ชิลมาก เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจัตุรัสเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นคนปั่นจักรยาน ไปเรื่อยๆ วันนี้มันเป็นวันจันทร์นะคะ คนก็จะไม่ค่อยพลุกพล่านมาก หรืออาจจะยังเช้าก็ไม่เช้าแล้วนะ นี่เที่ยงกว่าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราลุยกันต่อ ตอนนี้ก็อยู่ใน Primark นะคะ เป็นแหล่งของดีของถูกแบบแป้งชอบมาซื้อพวกบางทีก็เป็นชุดออกกำลังกาย sport bra อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็มี เสื้อแบบใส่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคาไม่แพงมาก ถ้าเกิดใครมายุโรปมีโอกาสได้มาก็แวะมาเดินเล่นได้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เดินใช่ปะก็เจอคนจีนก็ทักแบบ 你好 นี่ก็พอฟังจีนออกนิดหน่อยแต่ก็ตอบเขาไปว่า hi อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดินผ่านฝรั่งฝรั่งก็안녕하세요 ซึ่งฉันไม่ใช่คนเกาหลีนะคะ ไม่มีใครสวัสดีใส่เลย ตลกมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางกันนะคะ ก็รอรถจริงๆใน Google Map มันก็ให้ information ค่อนข้างตรงเนาะโอ้มาแล้ว
Koningsplein, Spui, Bloemenmarkt, Flower Market, Herengracht, Kalverstraat.
ตรงนี้ก็จะเป็นโซน museum นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแวนโกะ ข้างหน้านู้นจะมี Rijksmuseum แต่เราไม่เข้าเลยสัก museum แล้วก็จริงๆมันมี บ้านแอนแฟรงค์เผื่อใครเคยติดตามนะคะ ก็ลองไปหาอ่านข้อมูลกันดูได้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะคะ ตอนนี้อยู่หน้า Rijksmuseum คนก็ออกมาเดินเล่นกันเยอะแยะเลย แล้วก็ แบบว่า enjoy กับบรรยากาศ จริงๆวันนี้แดดไม่แรงเท่าเมื่อวาน เมื่อวานแดดแรงกว่า แต่อากาศก็อุ่นขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองนะคะ ก็เป็นริมคลอง ที่นี่คลองจะเยอะมาก แล้วเขาก็จะมาจอดจักรยานเนี่ยค่ะ แบบเนี้ย ตามคลองนะคะ แล้วเขาก็ล็อกไว้ เป็นประเทศที่ใช้จักรยานเยอะที่สุดนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านคุกกี้นะคะ เจ้าเก่าเจ้าดังเปิดมาหลายสิบปีแล้ว จริงๆตอนแรกต่อคิวยาวเขาก็จะมาให้มาต่อคิวที่สะพานตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนถ่ายรูป ให้ดูบรรยากาศริมคลอง ตอนนี้ เรามาต่อแถวซื้อเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็โดนไล่ให้มาต่อแถวตรงสะพาน ชื่อร้านว่า Fabel Fry เดี๋ยวไปดูกัน นี่คือร้านเฟรนช์ฟรายนะคะ คนเยอะมาก แถวยาวยาว น่าทานมาก ทานเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ดามสแควร์ เป็นสี่แยกใจกลางเมือง ของเมืองอัมสเตอร์ดัม บางทีเขาก็มีการแสดงอะไรตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ ได้เวลากลับโรงแรมแล้วนะทุกคน flight หน้าอาจจะมีไปลอนดอนนะคะ ไม่ใช่สิ flight หน้ามีไปลอนดอน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากทุกคนอีกทีนึงนะคะ เจอกันค่ะ